จ้าพ่อคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จ้า เป็นไงพ่อสงกรานต์ทั้งพุ่น ได้ไปเที่ยวไสบ่
บ่ไป
บ่ไป
นอนในห้อง ออกจากห้องน้ำ อาบแต่น้ำอยู่หั่นล่ะ
อาบแต่น้ำติพ่อ มันฮ้อนแฮงเนาะพ่อเนาะ
บ่ไหว ให้เปียกหมดเลย
อากาศฮ้อนคัก อย่าไปหาตากแดด อย่าไปนี่พ่อ โอ้ย อันตราย บ่ธรรมดา อันตราย อันตราย ฮ้อนคักปานนี้ ฮ้อนอุบาทว์อุบาย หม่องใดบ่มีต้นไม้นี่เรียบร้อยเลย
ต้นไม้ก็ลมพัดแดดไปใส่ก็แฮงฮ้อนคัก
<laughs> แฮงฮ้อนคักติพ่อ
ครับ ฮ่มแดดฮ่มไม่ได้ก็ว่าเป็นตาอยู่ดอก ฮ่มก็ได้
มันอายแดด อายแดดติพ่อ
ครับ
จ้า <coughs> เอาพ่อ คลิปนี้มาเว้าถึงลาวพัฒนาเนาะพ่อเนาะ ครับ ลาวพัฒนาบ่ออก วันมื้อนี้บ่ออก มื้อวันจันทร์บ่ออก ไปออกมื้อวันพุธว่าซั่นพ่อ วันพุธที่ 19 วันพุธที่ 19
ลาวก็ออกตองมาสองงวดแล้ว
เออเนาะ 11 แล้วมาหาอีก
ให้ 69 59 ไปออก 97
ไปออก 97 นี่ท่านผู้ชมมึงดูนี่
ว่ามันออก 59 ก็บ่ออก 69 ก็บ่ออก ออก 97
ออก 97 เที่ยวก่อน 11 เที่ยวเบิ่งใดเห็น 55 เนาะพ่อเนาะ
ครับ
เอาไปต่อพ่อ
โอ้ สิตองบ่บาดนี่ก็จับคู่ให้ได้คือเก่าล่ะ
จ้า จ้าพ่อ
คู่ก็ 71 72 73 74 75 ไปนี่ละ
ตัวเลขก็พ่อ 71
71 72
72
73 74
73 74
75
75
91 92
91 92
93 93 94 95
93 94 95
96 97
96 97
มีเท่านั้นล่ะ 12 คู่คือเก่า
12 คู่
ยังเฮ็ดสิตองคือเก่าบ่
จ้า เน้นตัวใดเนาะพ่อ
เน้นคร่าวๆ ให้ 91 กับ 75
เน้นคร่าวๆ ให้ 91 กับ 75 เนาะ 91 กับ 75 เอา พ่อพรหมเน้นคร่าวๆ เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ เน้นคร่าวๆ เน้นคร่าวๆ 91 กับ 75 เอา ใส่ไฮไลท์ให้เลย วันพุธระวังหยังพ่อวันพุธ
7 กับ 1คือเก่าห้าก้อนก็มา7อยู่เก้าเจ็ดตอนซ้อนเลย
เออเนาะ ก่อนวันพุธ 7 กับ 1เอาท่านผู้ชมระวังให้ดี
5597
มันเคยมา7โอ้ยเลขเป๋าเนาะ5597เจอก่อนมันเป็น11เอาพอขออนุญาตทบทวนตัวเลขพ่อเนาะ
ครับ
จ้ะตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของพ่อพรมนะคะท่านผู้ชมค่ะ งวดที่แล้วบ่เข้างวดที่แล้วพลาด ตัวเลขแนวทางงวดที่แล้ว285597เลข4ตัว5597เลข3ตัว597เลข2ตัว55สำหรับงวดนี้นะคะพ่อพรมก็จับให้12ตัวคือเก่าเนาะ แต่ว่าสิเป็นจังใดเดี๋ยวท่านผู้ชมไปเบิ่งนำกัน มี71 72 73 74 75 91 92 93 94 95 96 97พ่อพรมเน้นให้ที่91กับ75นะคะท่านผู้ชมเน้นคือ2ตัว สิแม่นตัวใดก็พิจารณาอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ นำไปเปรียบเทียบนำไป เทียบกับสำนักอื่นก็ได้นะคะเนาะเพราะว่าตัวเลขแนวทางของผมอาทิตย์ที่แล้วเข้าทั้งอาทิตย์นะคะจันทร์พุธศุกร์ มาที่บางใดคัน วันจันทร์เข้าบ่พ่อ จันทร์เข้าวันพุธหลุด
ครับ
แต่ว่ามื้อวันพุธหน้าสิเป็นจั่งใดท่านผู้ชมพิจารณาอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะเพราะว่า ลาวพัฒนามื้อนี้เพิ่นบ่ออกแล้วก็มื้อวันจันทร์เพิ่นก็บ่ออก ไปออกมื้อวันพุธหน้า ท่านผู้ชมก็นำตัวเลขแนวทางของพ่อพรมไปพิจารณาอีกเทื่อหนึ่งเพราะว่า มันเคยเข้าก็สิเข้าคือเก่าท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางพ่อพรมเนาะ พ่อมีหยังสิบอกกับแฟนคลับ FC ลาวพัฒนาบ่
ครับก็มี12ชุดคือเขาว่าล่ะแต่ว่า ชุดเน้นก็บ่ค่อยเข้าหรอก ชุดก็เน้นก็เข้าดีอยู่ดอกห้าจังนึงก็ได้มันโกงมาสองงวดแล้วมันก็ออกตองบ่ได้ก็แม่นว่าเทโทษละ เนี่ย
<laughs>
<coughs> มันก็ ไปจังไหนบ่เล่าก็ได้บ่แนมเตรียมทำไปหาจังนึงก็เข้าดีหาจังนึงก็บ่เข้าดี เข้ามาคักรถก็มี
ค่ะ
รถไปก็คักก็ค่าที่เข้าก็มีคือกันล่ะวะเนาะ
ค่ะแม่นอยู่พ่อ
มันก็ นอน
ยามเข้าดีก็ปานจับวาง
ครับ
เข้าฮอดสามตัว ยามสิบ่เข้าก็ไปออกทางข้างเป็นแล่นไปเลย
ครับ ครับระวังยากเล่าเนี่ย
ค่ะ ตัวเลขแนวทางตามสูตรเนาะพ่อเนาะก็เป็นจั่งซี้ล่ะมีเข้ามีหลุดเป็นของธรรมดา
ครับ
ท่านผู้ชมก็พิจารณาอีกเทื่อหนึ่งถ้า เลขบ่เข้าเลขพลาดไปก็ขอกราบ ขอโทษขออภัยทุกท่านทุกคนเนาะค่ะเนาะ บ่แม่นว่าบ่อยากให้ถืกพ่อแฮ่งอยากให้ถืกคักเนาะพ่อเนาะ
ครับ
สิได้มีขวัญกำลังใจในการเฮ็ดสูตรต่อไป ท่านผู้ชมถืกพ่อก็ดีใจนำ แต่ว่าคันบ่ถืกก็เสียใจคือกันเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ลิโตนท่านผู้ชมนำตัวเลขไป เป็นแนวทางไปคัดกรองไปเสี่ยงซื้อบ่ถืกก็เสียใจนำ เพราะฉะนั้นก็พิจารณา
เล็กๆน้อยๆไป
คันช่วงใดบ่ทันได้เข้าก็ซื้อเล็กๆน้อยๆไปซะก่อนถ้ามันเข้าแล้วยับแล้วเราก็ไปต่อได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้เป็นตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาตามสูตรของพ่อพรหมเนาะค่ะเนาะ ตามสูตรของพ่อพรหม เดี๋ยว จะสรุปตัวเลขแนวทางลาวทุกสำนักก็จะประมาณมื้อวันพุ้นละวันอาทิตย์ หรือบ่มื้อวันจันทร์ เดี๋ยวถ้าเพิ่นส่งมาเบิดสู่สำนักเดี๋ยวก็อาจจะสรุปเร็วขึ้นเนาะค่ะเนาะ ขอให้ท่านผู้ชม FC ทุกท่านทุกคนติดตาม และอย่าลืมกดแชร์ไปเด้อท่านผู้ชมค่ะ กดแชร์ไปให้พี่น้องป้องปายเฮามารู้จักตัวเลขแนวทาง ลาวพัฒนาฮานอยนำ นะคะให้มีโชคมีหมานนำกัน สำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณพ่อหลายๆที่ให้ตัวเลขแนวทางมาให้หนูได้เป็น สะพานบุญให้ท่านผู้ชม FC ทุกท่านทุกคน ได้นำไปพิจารณาได้นำไปคัดกรองได้นำไปเป็นแนวทาง เสี่ยงซื้ออีกเทื่อหนึ่งเนาะ ขอให้พ่อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะพ่อขา เอารัฐบาลไทยเป็นไงก็พ่อมีการเปลี่ยนแปลงบ่
ก็ ตัวเก่านั่นล่ะรัฐบาลไทยก็ได้
รัฐบาลไทยตัวเก่าเนาะพ่อเนาะ
ก็ 6336 1991คือเก่านั่นล่ะ
9119ติ เลขฝันพร้อมเด้พ่อนี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะอันนี้คือตัวเลขแนวทางของผมเนาะ นี่ ตัวเลขแนวทางของผมอันนี้คือรัฐบาลไทยท่านผู้ชมค่ะถ้าบ่มีการเปลี่ยนแปลง63 61ตัวรอง91รองลงมาอีกแต่ว่าพอเน้น63กับ91 63บน91ล่างเนาะพ่อเนาะ
ครับ
จ้าตัวรองลงมาก็คือ61กับ93 92 62 60 90อันนี้คือตัวรอง เลข3ตัว6เอก563 963เลขล่าง91กับ51ด้วยค่ะท่านผู้ชมค่ะเน้นเน้นเอาค่ะมันโชคมันหมานำกัน เที่ยว แต่ปีก่อนน่ะมันออก โอ้มันออก19เลยพ่อ919กับ58 <coughs> แต่ปี65เอาบ่แน่บ่แน่ท่านผู้ชม9119เอาเจอกันใหม่คลิปหน้ากับท่านผู้ชมค่ะสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ดีครับ